สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ปัจจพลซาวด์ครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับป๋าไทยครับ อันนี้มาวิ่งทรายครับลงที่วัดโพสีไกรเสนียดครับผม โพสีไกรเสนียดอำเภอท่าตูมเอ้ยตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม โดยป๋าไทยครับ นี่เป็น ทรายน้ำมูลนะครับ ที่บ้านม่วงมูลครับผม ตักโดย ฮิตาชิ200เป็นบอลุง ใจตั้งอีกบ่ลุงนี่ใจมือละ
ใช่แล้ว
ตักที่หนึ่งนะครับ โอ้เห็ดดี ฮิตาชิ200ครับผม มุมกล้องไม่ค่อยโอนะครับ คลิปนี้ก็ตามเดิมครับไม่ลงรถครับ ก็ช่างไทยก็เหมือนเดิมครับทำไฟสีข้าวขับรถดำ โอเคครับผมจบ เต็มแล้วครับ มานั่งรถเล่นกับป๋าไทยวันนี้ครับสบายๆครับผม
เอายัง เข้าไปยัง
ยังครับ
เข้าไปก็ถ่ายตอนที่
เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ ตรงเทนะครับท่านผู้ชม
สองคางเรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกอย่างดีเลยเนี่ยมาสัมผัสโอ้ดีแท้
ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ป๋าไทยขอเป็นสายบุญครับ ต้องลงแบบใจเย็นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ใส่สวยๆครับ จากป๋าไทยครับผม ลง ขอทีลายใหม่มาสั่น
เทเลยเทเลยเทเท เทเลยเทเลย เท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 
อันนี้ขนมาให้แบบจุกๆเลยครับ นี่ ขนมานะครับก่อเจดีย์นะครับท่านผู้ชม หลวงพี่ท่านจะก่อเจดีย์นะครับ ทำเป็นประจำทุกปีนะครับ ฝาไทยก็จะวิ่งประจำนะครับให้ทุกปีเลยนะครับ นี่ ใส่รถได้รถดำไทยต้องตีฝาท้ายจวดอีกครั้งหนึ่ง โอเค
นี่แหละเอานี่แหละ
นะครับ
สามกองพอดี ดึงกันไปเลย ไป
นี่หลวงพี่ก็จะทำการคุมไว้ครับ
ตามรายงานมันได้ดึงไป
ก็จะประมาณนี้ครับ หลวงพี่ก็จะทำการคุมไว้นะครับ เพื่อรักษาทราย ไม่ให้กระจัดกระจายนะครับ
สามกองพอดี พอดีพอดีพอดี
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับฝากทุกท่าน ไลค์แชร์ ติดตามให้ด้วยนะครับจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณ ทุกติดตามขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ